อุ้ยน่ารักอะไรอ่ะ
อื ม
น่ารักขนุน มันชอบกินขนุนได้นะ
อืม
มันจะกินได้นะ
อืม
มันจะกินได้นะ
กินได้นะแดดร้อนจะตายไปไหนมาเดี๋ยวก็ไม่สบาย
มันยังมันแก่แล้วเหรอแม่เหมือนยังไม่แก่เลย
แก่แล้ว ไม่ก็แก่นวลขึ้นเอาเขียวทัดบอกแก่แล้ว วิ่งขึ้นมา
ของน้าจันหรือของใคร
ของอาจารย์เขาอันนู้นก็ของอาจารย์หมดแน่ไม่ใช่ อันเนี้ยไว้ขายวันอื่น เนี่ยโลเนี่ยอันเนี้ยให้นงขายก่อนยี่สิบบาท ถุงทำเป็นโลไปเลย
อืม
แล้วมึงคอยไปดูเขาด้วยนะเขาขายหมดแล้ว
เออเออพรุ่งนี้จะไปไล่อีกเหรอ
ไอ้คอย กูจะไปหาหมอกูไม่อยู่
อ๋อเออเออเดี๋ยวไปดูให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวยางเปิดตูดเดี๋ยวยางเปิดตูด
ไปดู มาลงมา
ขนุนรอบนี้สวยว่าลูกสวย เออลูกนี้สงสัยจะ
อย่าไปเล่น
อันนี้สงสัยจะรวงโตๆมั้งเนี่ยพ่อ
ไอ้เอาเท้า
น้องจะหาช่วย
บอล
เขาพูดใหญ่เกิน
นะ
อะไร
เรียกว่าอะไรลูก
ถนนลูกใหญ่ๆเนี่ยมันไอไอรวงที่เป็นรวงเหลืองๆใช่ป่ะ
มีหลายต้นแล้ว
มันชุดใหม่อะเราไม่รู้ว่ามันเพิ่งออกเนี่ย มันใช่ต้นเก่านะเพิ่งออกแต่แต่มันเคยสุกมาลูกมันก็เนื้อดีนะ
น้องวินน้องวินอยู่ไหนล่ะ
ลูกยาวๆเนี่ย
แล้วของน้องวินอยู่ไหน
อะไรครับอะไรครับ
น้องวิน
ของน้องวินมาช่วยผม